ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกม One Piece King of Pirates นะครับ งั้นเราจะลองไปเล่นกันนะครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อนนะครับ แป๊บนึงครับ ครับนะครับ นี่ครับผมล็อกอินเสร็จแล้วครับ ผมจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นให้ดูเลยครับ ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยเล่นครับ แต่ว่าเครื่องเก่ามันพังครับผมเลยต้องมาเล่นเครื่องใหม่นะครับ งั้นเราผมก็เลยถือโอกาสมาไอ้นี่วันนี้เลยครับ รอแป๊บนึงครับ มันกำลังโหลดอยู่ครับ นี่เขามันโหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ครับนี่ครับมันให้ของเรามาแล้วครับ นี่ครับ เราไปดูไว้นี่ก่อนนะครับ ข้อความครับ ได้ของนะครับ เราได้ ผลไม้ปีศาจนะครับ นี่ครับผมได้ ให้มีฮอกเป็นวันที่3แล้วนะครับ คือตอนนี้มันเป็นตอนเที่ยงคืนกว่าพอดีนะครับ ผม ไม่อยากนอนผมเลย มาเล่นเกมนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับผมมีที่จริงผมมีตัวเยอะกว่านี้ครับ แต่ผมเอามาอัพมาเหลือแค่2ตัวนี้ครับ งั้นเราจะไปลองเล่นกันเลยนะครับ นี่ครับ จุดแรกที่เรากดตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสู้ให้ดูก่อนนะครับ เอาเป็น เพื่อนเรามาเป็น เอาเป็นใครดีครับ งั้นเอา สโมเกอร์นะครับ แล้วก็ ผมก็จะปรับแต่งให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคมาเราไปลองเล่นกันเลยครับ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะลอง ไปไอ้นี่ลิงก์มาให้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูให้ครับ โอเคนะครับ ถ้าใคร อยากเพิ่มความเร็วเราก็กดไปนี้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นระดับเลเวลที่เราจะได้นะครับ ผมได้ครบหมดแล้วครับ นี่ครับเราสู้ชนะกันแล้วนะครับ เดี๋ยวครับเราจะไปต่อกันนะครับ นี่ครับเราก็มา สู้กันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ครบด่านเพื่อให้ไอ้นี่ครับ แป๊บนึงครับ นะครับ นี่ครับเราได้ท่าสูงนะครับ ที่ผมไม่ค่อยพูดเพราะผมเจ็บคออยู่นะครับ โอเคครับ เราจะชนะด่านนี้แล้วนะครับ นี่ครับเราชนะแล้วครับ เราจะไปต่อกันเลยนะครับ เราได้ ไอเทมไม่ใช่สิครับได้ อะไรกันใหม่ไม่รู้ครับอ๋ออันนี้ครับ ให้ไอเนี่ยอาหารแบบ เนี่ยครับ ครับ ก็กดยืนยันครับ ครับโอเคครับ เราได้ รับรางวัลอีกแล้วครับ นี่ครับเราได้บักกี้กันนะครับ โอเคครับไปต่อนะครับ ให้เพื่อนๆดูกันต่อนะครับ ครับนะครับ โอเคคราวนี้ผมจะเอาเพเรน่านะครับ เพื่อนๆถ้า อยากจะเล่นเกมนี้ผมไม่รู้นะครับว่าใน Android มันยังจะมีหรือเปล่า เดี๋ยว ผมลองไปหาดูให้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกนะครับ โอเคนะครับ ได้ทำให้ตายกันแล้วนะครับ และได้ใช้ ทูบเป็นรากสกิลนะครับว่าเพราะมันจะเพิ่ม พลังให้นะครับ เราจะผ่านด่านนี้แล้วนะครับ เรามาเจอราบูนกันแล้วนะครับ งั้นผมจะใช้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราได้ทำให้ตายกันแล้วนะครับ นี่ครับเราชนะแล้วเราผ่านด่านกันแล้วนะครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู อย่างนะครับ นี่ครับ ถ้าเรามาเล่น อันนี้ก็ได้ครับแล้วแต่เลเวลที่เราได้แล้วนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมเล่นอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะอันนี้เพื่อนๆนะครับ นี่ครับเรามา ฆ่าพวกมันกันแล้วนะครับ นี่ครับเราชนะแล้วครับ ครับนะครับ เราได้ของรางวัลเป็นพวกผลไม้ปีศาจพวกนี้ครับเพื่อเราจะได้เอาไปอัพเวลกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการ ซื้อพวกตัวละครกันนะครับ แล้วกดเข้ามาเดี๋ยวเราต้องดูนี่ครับเป็น ไอ ถุงเงินนี่ครับ นี่ครับเข้ากดเข้ามาครับมันจะมีให้เป็นปลดล็อกนะแต่ละเลเวลนะครับผมเพิ่งเลเวล18นะครับผมก็ได้แค่2อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาจับให้ดูนะครับนี่ครับ ผมได้ เกาะ แป๊บนะครับเกาะรามะครับ โอเคครับงั้นวันนี้เราก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์และฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับโอเคครับไปก่อนครับ